สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของเขาในวันนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ไนท์ถือถ้วย เขาอยากกลับมาจีบคุณอีกครั้ง คนคนนี้คนที่คุณมาถามถึง เขาอยากกลับมาจีบคุณ เขาอยากกลับมาตามตื้อคุณ เขาอยากจะกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ และจะรู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วด้วยนะคะ ในตอนนี้เวลานี้ที่จะกลับมามอบความรักหรือกลับมาตามจีบตามตื้อคุณ เขาพร้อมมากๆแล้วนะคะ ในตอนนี้ สองดาบ แต่มันยังมีความลังเลใจ ซึ่งจ๋ามองว่าเขา เขามีความกลัวอยู่ในนั้น แต่ตอนนี้เนื่องจากเขาพร้อมมากๆแล้วที่จะมาตามจีบตามตื้อหรือกลับมาขอโอกาสขอความรักจากคุณ ดังนั้นสิ่งที่เขากังวลมันมีเรื่องของความกลัวนะคะ แต่ตอนนี้จากจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นรูปของผู้หญิงที่ปิดตา จ๋ามองว่าเขากำลังจะตัดทุกอย่างออก ตัดความกลัวออกแล้วใช้หัวใจในการนำทาง ใช้ความรู้สึกของตัวเองในการนำทางที่จะเดินทางติดต่อมาหาคุณหรือทักทายมาหาคุณ คนคนนี้เขาจะปิดเหตุผลจะงดใช้เหตุผล แล้วจะใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งในการที่จะติดต่อหรือกลับมาตามจีบตามตื้อคุณนะคะ ถึงแม้จะกลัวแต่เขาจะพยายามปล่อยวางความกลัวทั้งหมดลง Justice เขาเคยทำผิดกับคุณ มิน่าเขาถึงได้รู้สึกกลัวคุณอยู่ในนั้น คนคนนี้เคยทำผิดกับคุณ เคยทำในสิ่งที่ไม่สมควรจะทำกันในความรัก เขาอาจจะเคยเอาเปรียบคุณในความรัก หรืออาจจะเคยมีความสัมพันธ์ซ้อน ทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจ มันถึงได้มีพลังงานของความกลัวอยู่ตรงนั้น แต่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาอยากจะกลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณ อยากจะกลับมามอบความยุติธรรมให้กับคุณอีกครั้ง อยากกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณกับเขา มันเท่าเทียมกัน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณเป็นฝ่ายให้ เขาเป็นฝ่ายให้ และไม่มีใครเอาเปรียบซึ่งกันและกัน แล้วในครั้งนี้เขาก็อยากขอร้องให้คุณทำแบบเดียวกับเขาในวันที่เขาตัดสินใจจะติดต่อคุณมา นั่นก็คือขอให้คุณวางเหตุผลต่างๆนานาหรือวางความเจ็บแค้นในใจลง แล้วใช้หัวใจของคุณ คิดและสัมผัสความรู้สึกของตัวเองว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม เขาอยากให้คุณใช้ความรู้สึกตอนนั้น ความรู้สึกของคุณเองโดยตัดเหตุผลทุกอย่างออก แล้วใช้ความคิดของคุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม ซึ่งเขามั่นใจนะคะว่าถ้าหากคุณตัดเหตุผลทุกอย่างออก เอาแค่ความรู้สึกของตัวคุณเอง ยังไงคุณก็ให้โอกาสเขาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ The World คนคนนี้มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะเป็นคนทางไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา หรือต่างจังหวัด ต่างอำเภอได้นะคะ คุณกับเขาพบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ หรือมี connection กันผ่านการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์เป็นหลัก คนคนนี้เขากำลังจะกลับมาพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกและความคิดของเขา เขาตั้งใจที่จะกลับมาตามจีบตามตื้อตามง้อคุณจริงๆ แล้วจะใช้หัวใจของตัวเองเข้ามาผูกมัดคุณอีกครั้ง Temperance คุณกับเขาเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันเกือบทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของระยะทางมันก็เป็นความแตกต่างหนึ่งอยู่แล้ว เพราะระยะทางมันทำให้คนสองคนมีความแตกต่างกันได้ในหลายๆเรื่อง แต่ Temperance ที่ขึ้นมาใบนี้คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากกว่าเรื่องของระยะทาง แต่ความแตกต่างของคุณกับเขามันไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนคู่อื่น มันเป็นความแตกต่างที่พออยู่ด้วยกัน แล้วมันคือความพอดีคุณคือความพอดีของเขา เขาคือความพอดีของคุณ ความเป็นคุณและความเป็นเขามันมาผสมกันเป็นจุดที่ดีมากๆ เป็นจุดที่กลมกล่อมและสมบูรณ์แบบมากๆ ดังนั้นความแตกต่างของคุณกับเขา มันเป็นจุดที่ต้องอยู่คู่กันถึงจะมีความสุข เขามีคุณเขาถึงจะมีความสุข คุณมีเขาคุณถึงจะมีความสุข ดังนั้นคู่ของคุณเป็นคู่ที่เป็นความแตกต่างแต่ลงตัวมากๆนะคะห้าถ้วย เขารู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ ที่ตัวเขาเองเป็นคนทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันพังลง จริงๆคุณไม่เคยทำอะไรผิดกับเขาเลย แต่เขาเป็นคนที่เคยทำผิดกับคุณซ้ำๆ แล้วหลายครั้งหลายครานะคะ เขาก็เอาความผิดของตัวเองมาโยนให้กับคุณ เอาความผิดของตัวเองมาระแวงว่าคุณจะทำแบบเดียวกับเขาบ้าง ดังนั้นความสัมพันธ์ที่มันพังลงในตอนนี้มันเกิดจากพฤติกรรมและการกระทำของเขาเองทั้งนั้น โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแต่คุณอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความเท่าเทียมกัน ความรักความสัมพันธ์นี้มันดูเป็นการเอาเปรียบกันมากเกินไป ซึ่งมันเลยทำให้คุณเริ่มไม่อยากจะทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ หนึ่งดาบ แต่ว่าภายในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน หรือว่าภายในเดือนธันวาคมนี้ มันกำลังจะเริ่มมีจุดเปลี่ยนขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแล้วนะคะ เพราะเหมือนที่จ๋าบอกว่าเขากำลังจะกลับมาตามจีบตามตื้อตามง้อคุณ และในตอนนี้เขาก็พร้อมมากๆแล้วที่จะกลับมาตามง้อคุณ ดังนั้นภายในช่วงเดือนธันวาคมนี้หรือหรือเร็วที่สุดภายในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งโดยตัดเหตุผลทุกอย่างออก แต่จะใช้หัวใจนำทางในการกลับมาหาคุณนะคะ เจ็ดดาบ แล้วในตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าก่อนที่เขาจะกลับมาหาคุณหรือช่วงเวลาที่คุณห่างหายกันไป คนคนนี้มีการไปบนบานศาลกล่าว มีการไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้คุณกับเขาได้มีโอกาสกลับมารักกันอีกครั้ง คุณอาจจะไม่เชื่อเพราะบุคลิกของเขานิสัยของเขาคนนี้เป็นเหมือนคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นเหมือนคนรุ่นใหม่ เป็นคนทันสมัย เป็นคนสมัยใหม่ ที่ไม่ได้เชื่อไม่ได้ยึดติดกับเรื่องสิ่งเหล่านี้ แต่เพราะการที่เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิต มันทำให้ชีวิตเขามันเคว้งคว้าง ไม่มีหลัก ไม่มีฐาน ไม่มีอะไรเลย มันรู้สึกทุกอย่างเลื่อนลอยไปหมด ดังนั้นถ้าหากมีโอกาสแม้แต่เพียงหนึ่งเดียว หรือมีโอกาสเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนคนนี้ก็พร้อมจะทำทุกอย่างในการฉกฉวยโอกาสนั้น และการไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปบนบานศาลกล่าว นั่นก็เป็นอีกเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้มันเพิ่มขึ้นมา ที่จะทำให้คุณกับเขาได้กลับมารักกัน ดังนั้นบอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้คนคนนี้คนที่คุณมาถามถึง มีการไปขอพรไปบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้คุณกลับคืนมานะคะ สิบเหรียญ และความตั้งใจของเขาในครั้งนี้ ความตั้งใจที่จะกลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณ ความตั้งใจที่จะกลับมาชดเชยชดใช้ ทำ ทำดีให้กับคุณทดแทนสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดเอาไว้ มันมาจากความตั้งใจ ไม่ได้มาจากอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ใช่มาเพราะว่าอยากหลอกล่อซื้อคุณเพื่อให้คุณกลับไปแล้วเดี๋ยวก็จะทำตัวเหมือนเดิม ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะสิบเหรียญขึ้นมาครั้งนี้เขาตั้งใจมากว่าเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้กับคุณด้วยความตั้งใจจริง กลับมาทำทุกอย่างในแบบที่คนคนหนึ่งควรจะทำให้กับคนที่รักเขามากที่สุด และเขาก็รักคุณมาก เขาอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริง ความตั้งใจที่มาจากจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆ เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เพื่อพิสูจน์ทำให้คุณเห็นว่าความรักของเราสองคนมันยังไปต่อได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีความแตกต่างมากมายก็ตาม แต่ความแตกต่างนี้มันคือสิ่งที่เขาต้องการและขาดไม่ได้ The Empress และสาเหตุที่เขาทำมากมายขนาดนี้เพื่อคุณนะคะ เพราะคุณคือคนที่เขาคิดว่าเขาจะไม่มีวันหาเจออีกแล้วในชั่วชีวิตนี้ คุณเป็นคนที่เหมาะจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก คุณมีความใจดี คุณมีความรักแท้ คุณมีความห่วงใย คุณมีความบริสุทธิ์ใจในการทำสิ่งต่างๆให้กับเขา และเขาก็คิดมาเสมอนะคะว่าถ้าหากปล่อยให้คุณหลุดมือไปตราบชั่วชีวิตเขาหลังจากนี้ เขาจะไม่มีวันเจอใครที่ดีแบบคุณอีก ดังนั้นคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนนิสัยยังไงก็ตาม แต่เขารู้นะคะว่าอะไรคือเพชร อะไรคือกรวด มันอาจจะมีช่วงที่เขาพลั้งเผลอไปเล่นลูกแก้ว เล่นกรวดโยนหินเล่นบ้าง แต่สุดท้ายเพชรก็คือเพชร เขาต้องกลับมาหาเพชรแล้วดูแลเพชรให้ดีที่สุด ซึ่งคุณคือเพชร คือคุณคืออัญมณีที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา ดังนั้นนะคะ การที่เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณในครั้งนี้ นั่นเพราะคุณเป็นคนที่เขาจะไม่สามารถหาได้อีกแล้วในชั่วชีวิตนี้ The Hangman เดือนธันวาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจริงๆนะคะ เขาไม่สามารถที่จะทนเก็บอาการของตัวเองแบบนี้ได้ต่อไปแล้ว เขารู้สึกอึดอัดมากกับการที่ต้องทำเหมือนไม่รู้สึกอะไร อึดอัดมากกับการที่พยายามที่จะเมินเฉยคุณ บางคนมีการปิดบล็อกปิดกั้นคุณด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็พยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณจะเป็นยังไงเขาก็ไม่สน คุณจะเป็นยังไงเขาก็ไม่แคร์แต่สิ่งที่คุณไม่รู้ก็คือเขานั่งร้องไห้เสียใจ เขาอึดอัด เขาทรมานกับสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ ดังนั้นเขากำลังจะปลดปล่อยตัวเองแล้วมาตามจีบตามตื้อคุณ แล้วใช้หัวใจนำทางจะไม่ใช้เหตุผลอะไรอีกต่อไป แปดไม้เท้าการติดต่อมาอย่างรวดเร็วทันใจมากๆนะคะ ถ้าหากคุณปิดกั้นกันอยู่ เขากำลังจะปลดบล็อกคุณและติดต่อคุณมา แต่ถ้าหากคุณเป็นคนบล็อกเขา เขาจะกำลังจะหาช่องทางอื่นหรือหา account อื่น เพื่อจะติดต่อสื่อสารคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ จ๋ามองว่าภายในเดือนธันวาคมนี้ที่คลิปนี้ออกมา คุณกับเขาจะมีจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ เขาจะกลับมาตามตื้อตามง้อคุณ และเขาจะกลับมาพิสูจน์ตัวคุณ ตัวเขาให้คุณเห็นอย่างชัดเจน และถ้าหากคุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกัน เขาอาจจะชวนคุณไปแก้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปขอพรเอาไว้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ขอให้คุณใช้หัวใจเหมือนที่เขาอยากให้คุณใช้ ใช้หัวใจนำทาง อย่าใช้เหตุผลให้มาก ถามตัวเองให้ดีว่ายังต้องการเขาไหม ถ้ายังต้องการก็ลองเปิดใจ แต่ถ้ามันรู้สึกว่าคุณเจ็บมามาก คุณทนไม่ไหวแล้ว คุณก็ต้องปิดประตูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเลือกได้ ไม่จำเป็นต้องให้ไพ่เลือกให้นะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ชาวราศีมังกร เดี๋ยวจ๋าขอปิดก่อนนะคะ คนที่เกิดวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า คนที่เกิดวันที่ หก สิบหก ยี่สิบหก คนที่เกิดวันที่ สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ แต่ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่คุณกำลังเจอสถานการณ์เหล่านี้ หรือพลัง หรือความที่คลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามา ก็มีโอกาสตรงกับชีวิตของคุณได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ๋ารบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ